สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์ต้องยอมเสียฟรีหากหวังจะโละโอบาทิ้งในครั้งนี้ โดยงานนี้ทาง chelsea อาจจะต้องยอมปล่อยปีแอร์เอเมริกโอบามิยองย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวหากต้องการจะเคลียร์พื้นที่ในทีมในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งทางเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานข่าวแต่ว่าชอตโบรีประธานสโมสร chelsea วางแผนเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมเพิ่มขึ้นอีกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และคาดกันว่าโอบามิยองคงต้องคืนเสื้อหมายเลข 9 กลับไปคืนให้กับทางสโมสรในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากมากที่ทางจะหาสโมสรโดยยอมจ่ายเงินซื้อโอบามิยองในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เพราะศูนย์หน้ากาบองยังมีสัญญาอยู่กับทางถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจนถึงปี 2024 หรืออีกหนึ่งฤดูกาลดังนั้นหนเดียวทางเดียวที่ทาง chelsea จะสามารถโละและกองหน้าปืนฝืดและเป็นการตัดภาระค่าจ้างจำนวนหนึ่งได้นั่นก็คือการยอมปล่อยย้ายฟรีๆในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุเลยว่าหาก chelsea ยอมปล่อยโอบามิยองย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวจริงบาร์เซโลน่าก็รอดึงตัวกองหน้าที่กำลังจะอายุครบ 34 ปีรายนี้วันที่ 18 มิถุนายนนี้กลับไปร่วมทีมแบบฟรีๆเป็นครั้งที่ 2 เพราะก่อนหน้านี้เคยเซ็นแบบไร้ค่าตัวมาแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วหลังจากที่อาร์เซนอลยกเลิกสัญญาไปโอบามิยองจึงเตรียมเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่ทาง chelsea ต้องขาดทุนแม้ว่าจำนวนเงินไม่มากมายนักก็ตามทีหลังยอมจ่ายเงินจำนวนกว่า 12 ล้านยูโรมาจากทางบาร์เซโลนา เมื่อต้นเดือนกันยายนปีที่แล้วนั่นครับ โบลีชี้สิงห์ได้อะไรเพียบพร้อมจะลุยปีหน้านะโดยท็อดโบลีท่านประธานสโมสร chelsea มั่นใจว่าทีมจะกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องกันอีกครั้งพร้อมชี้ว่าสโมสรได้เรียนรู้มากมายในช่วงปีแรกของการบริหารทีมโดยสิงห์บลูล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในช่วงซีซั่นนี้นอกจากจะตกรอบฟุตบอลถ้วยทุกรายการแถมในลีกก็ร่วงไปถึงอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 39 แต้มจากทั้งหมด 33 เกมหมดลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในรายการหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่โบลียืนยันแล้วนะว่า chelsea จะกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องกันอีกครั้งมุมมองของเราก็คือเป็นโครงการระยะยาวและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการในระยะยาวต่อไปเรามีความมั่นใจนะว่าเราจะจัดการมันได้แบบอยู่หมัดเราอยู่ในลีกดีที่สุดในโลกในครั้งนี้เรามีสิ่งที่ผมคิดว่าคือเมืองชั้นนำของโลกและเรานั้นมีสถานที่ที่ไม่น่าเชื่อในเมืองนั้นชั้นนำของโลกในครั้งนี้ โดยมีตลาดสำหรับทางผู้เล่นระดับท็อปในทุกประเทศทั่วโลกและในแต่ละตลาดนั้นแตกต่างคุณมีตลาดโปรตุเกสฝรั่งเศสอังกฤษและมีความสามารถในการไปที่ตลาดเหล่านี้แน่นอนว่าคุณต้องสร้างทีมโค้ชของคุณคือผู้ควบคุมทีมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตลาดที่แตกต่างกันไปแง่มุมของตลาดทั้งโลกใบนี้แฟนบอลตั้งความหวังพวกเขาต้องการชนะและได้สิ่งนั้นเราต้องการชนะในครั้งนี้นะ เช็คหวังแลมพาร์ดพาทีมกลับมาชนะกันอีกครั้งโดยปีเตอร์เช็คอดีตผู้รักษาประตูของ chelsea คาดหวังนะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะพาสโมสรคว้าชัยชนะได้สำเร็จหลังเผชิญกับความยากลำบากตั้งแต่กลับมาทำงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยการปราชัยต่อทางอาร์เซนอลในเกมล่าสุดนี้ทำให้สิงห์บลูแพ้เป็นเกมที่ 6 ติดต่อกันนับตั้งแต่ทางแลมพาร์ดกลับมารับงานกุนซือชั่วคราวแทนเกรแฮมพอสเตอร์ที่ถูกปลดจากตำแหน่งและกำลังจบฤดูกาลอย่างน่าผิดหวังไม่แม้แต่จะกลับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในช่วงซีซั่นหน้าแม้เช็คจะออกมาจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ยังแสดงความห่วงใยต่อสโมสรเก่าโดยหวังว่าแลมพาร์ดจะพาทีมกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะกันอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่ามันน่าเศร้าที่ได้เห็นสโมสรอยู่ในตำแหน่งบนตารางคะแนนอย่างที่มันอยู่ในตอนนี้ แต่ในทีมมีนักเตะมากประสบการณ์หลายคนซึ่งแน่นอนว่าต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในเส้นทางอาชีพของพวกเขาผมหวังว่าแฟรงค์เนี่ยจะเข้ากับนักเตะได้ดีและพวกเขาสามารถหาทางออกสำหรับทางเกมถัดไปได้สำเร็จบางครั้งคุณต้องการชัยชนะแค่หนึ่งครั้งผลการแข่งขันที่ดีเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อจะพลิกกลับมันมาหวังว่าพวกเขานั้นจะทำสำเร็จในครั้งนี้ ไรท์แนะต้าส่งจอร์จินโญ่ลงตัวจริงมากขึ้นนะ โดยทางเอียนไรท์อดีตกองหน้าอาร์เซนอลและทีมเก่าให้โอกาสจอร์จินโญ่กองกลางจอมเก๋าลงเล่นฐานะตัวจริงมากยิ่งขึ้นโดยทางจอร์จินโญ่นั้นย้ายจากทาง chelsea มาร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่บทบาทส่วนใหญ่ยังเป็นสำรองของโทมัสปาเต้โดยอดีตแข้งนาโปลีได้โอกาสลงตัวจริงในนัดล่าสุดนี้และก็ทำผลงานได้ดีนะฮะช่วยทีมเอาชนะ chelsea ไป 3-1 ทำให้ยังคงมีลุ้นในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งไรท์มองว่ากองกลางทีมชาติอิตาลีรายนี้น่าจะได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ซึ่งโปรแกรมต่อไปของอาร์เซนอล พบงานหนักอีกครั้งนัดไปเยือนนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ ผมขอพูดอะไรสักหน่อยอย่างหนึ่งได้ไหมจอร์จินโญ่ได้บอกนะฮะผมอยากจะเห็นเขาอยู่ในทีมอย่างสม่ำเสมอในตอนนี้จริงๆนะวิธีการที่เขาคุมจังหวะเกมให้กับเราการมีซิสโก้ตรงนั้นด้วยมันดีมากเลยนะและเมื่อพูดถึงโอเดการ์ดคนนี้ก็เหมือนศิลปินเขาช่างสง่างามไบรท์ได้กล่าว เส้นทางรถไฟเหาะกับ 18 เดือนของชายที่ชื่อมาว่าปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง โดยปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองอายุ 33 ปี สัญญาถึงกลางปี 2024 อยู่ในช่วงขาลงของเส้นทางอาชีพอย่างชัดเจน แม้ว่าเส้นทางอาชีพของเขาจะยังคงอยู่ในสโมสรระดับชั้นนำของยุโรปอย่าง chelsea ก็ตามที แต่ทั้งผลงานของสโมสรและส่วนตัวแล้ว โอบาเมยองเนี่ยล้มเหลวอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้โดยเสือดำแห่งกาบองออกจากอาร์เซนอลในช่วงเดือนมกราคมปี 2022 หลังจากมีปัญหาเกี่ยวกับวินัยรุนแรง ที่ว่ากันตามจริงว่าฟอร์มที่ตกหล่นหลังการต่อสัญญาราคาแพงของเขาทำให้ทุกอย่างมันแย่หนักยิ่งกว่าเดิม เมื่อสโมสรจ่ายโคตรจะแพง แต่ผลงานสวนทางกันแบบดิ่งเหว และยังมาทำตัวผิดวินัยแบบไม่ใช่ครั้งแรกเช่นเดียวนั้น ท้ายที่สุดแล้วฟางเส้นสุดท้ายขาดลงสะบั้นเมื่อเขาออกจากทีมไปแบบไม่บอกไม่กล่าวที่บาร์เซโลนาเพื่อเตรียมจะย้ายไปเล่นกับทางทัพบาราซ่าในแบบที่สโมสรไม่รู้เรื่องนำมาซึ่งมหากาพย์วันสุดท้ายของการซื้อขายในมกราคมปี 2022 และอาร์เซนอลเองก็เลือกจะปล่อยฟรีแบบไม่มีค่าตัวสู่บาร์เซโลนาโอบามิยองเนี่ยเป็นนักเตะที่เรานั้นคิดว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งเขามีความสามารถมีอาวุธร้ายแรงอย่างความเร็วและก็ skill ในการหาจังหวะเข้าทำแต่ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นตามอารมณ์และความมุ่งมั่นของเขาเป็นสำคัญถ้าเขาอยากเล่นมุ่งมั่นแบบเต็มที่เขาก็จะอันตรายอย่างยิ่งแต่ถ้าเขาไม่พร้อมจะหายไปจากสนามทั้งที่อยู่ในทีมก็สามารถทำได้ ช่วงเวลาประมาณ 5 เดือนกับบาร์เซโลนาเขาเนี่ยกระหายความท้าทายใหม่ที่สเปน 24 เกมกับอีก 13 ประตูและก็อีก 1 แอสซิสต์แม้จะถูกค่อนขอดว่าบางประตูก็ยิงแบบง่ายๆแต่ก็เถียงไม่ได้เลยนะว่าต่อให้เอาหัวเข่ากระแทกประตูกองหน้าก็ ต้องทำเพื่อจะให้ได้ประตูในครั้งนี้และสถิติมันก็ไม่ได้โกหกใครอย่างไรก็ตามการเข้ามาของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และปัญหาทางการเงินที่วิบัติกันไปทั้งบาร์เซโลนาบวกกับการเข้ามาของ chelsea ที่บรรลัยไปกับการสูญเงินเปล่าไปกับคนไม่มีใจอย่างทางโรเมลู ลูกากูไหนจะเจ้าของใหม่ที่พร้อมเปย์หรือว่าแบบไม่มีแคร์อะไรทั้งสิ้นช็อตโบรีส่งผลให้โอบามิยองนั้นมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ของ chelsea ช่วงโค้งสุดท้ายของการซื้อขายของทางสิงหาคมปี 2022 เขาคนนี้กลับมาที่อังกฤษกันอีกครั้งในรอบ 7 เดือนการกลับมาของเขาถูกมองว่าเป็นทางเลือกแบบแก้ขัดของ chelsea เพราะทั้งลูกากูก็ไม่มีใจงองแงจะเป็นเด็กน้อยจนต้องย้ายออกจากทีมส่วนทางทีมอร์เวนเนอร์ก็ถูกขายไปในแบบขาดทุนครึ่งต่อครึ่งสุดท้ายยวนไปวนมานะฮะกองหน้าหมดทีมแถมซื้อคนอื่นก็ไม่ได้ด้วยอีกต่างหากซึ่งการจ่ายค่าตัว 10 ล้านปอนด์แลกกับนักเตะวัย30 ปีรายนี้จึงเลี่ยงไม่ได้ดีกว่าไม่มีนะ โดยช่วงแรกกับทางสีเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเขาพยายามจะพิสูจน์แล้วว่าเขายังเล่นได้ในลีกอังกฤษและก็มีประตูแรกในพรีเมียร์ลีกรอบ 2 ของตนเองในเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซแต่นั่นคือประตูเดียวจนถึงวันนี้ขณะที่ในแชมเปี้ยนลีกเขาทำ2ประตูโดยรวมทั้งหมด3ประตูเกิดขึ้นในวันที่1ถึง11 ตุลาคมเท่ากับ11 วันเขาทำ3ประตูและก็ไม่มีประตูอีกเลยการเข้ามาของเกรแฮม พอสเตอร์ช่วงแรกเนี่ยก็ยังมีชื่ออยู่ในทีมแต่นานวันเข้าไปนับวันยิ่งหายเมื่อระบบการเล่นที่โค้ชต้องการไม่มีเขาอยู่ในแผนงานนานวันเข้าเขาตัวสำรองก็ไม่มีชื่อยืนยันได้ชัดเจนเมื่อเขาโดนตัดชื่อออกจากโควต้าในการเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์แต่สิ่งต่างๆมากมายจากเมื่อประมาณ1ปีก่อนหน้านั้นคือเขาไม่บ่นอะไรเลยไม่โวยวายและก็ยังคงใช้ชีวิตไปตามปกติเราได้เห็นภาพในสังคมออนไลน์กับการใช้ชีวิตบนของเขา แม้สถานะของเขาจะไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องอีกแล้ว ก่อนที่สุดท้ายพอชเตอร์เนี่ยจะกลายเป็นอดีตกับทาง chelsea เพราะผลงานกูไม่กลับ ส่วนโอบาเมยองนั้นก็ไม่ได้รับโอกาสในครั้งนี้ การเข้ามาของทางแฟรงค์ ลัมพาร์ดเนี่ยแม้เขาจะเลือกให้โอกาสกับเขา แต่สุดท้ายผลงานทีมก็เละเทะเกินต้านทาน และโอบาเมยองเองก็ไม่ได้มีใจเล่นอีกเช่นเดียวกัน สถิติการสัมผัสบอล 9 ครั้งตลอดเวลาในสนาม 45 นาที ก่อนโดนเปลี่ยนออกและก็ 4 จากทั้งหมด 9 ครั้ง คือการสัมผัสบอลตอนเขี่ยลูกเริ่มเกม มันตอกย้ำถึงความเละเทะ เมื่อผลงานทีมมันไม่ไปไม่รอด เมื่อนักเตะก็ไม่ได้คิดจะมีใจลงเล่นนะฮะ ทุกอย่างก็พังทลายลงไป และแน่นอนที่สุดแล้ว โอบาเมยองเองจะได้ลงเล่นกับทาง นักเตะ chelsea เพียงแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น เช่นเดียวกับทางผู้จัดการแฟรงค์ ลัมพาร์ดที่กลายเป็นเอาชื่อมาทิ้งอีกครั้งฐานะผู้จัดการทีมนั่นเอง และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ